กราบสวัสดีนะครับ ชาว Dreamteam ทุกท่านวันนี้เราจะมา พบกับข้าวกข41นะครับ ที่มีอาการง่วงนอนนะครับ หลับสนิท ทั้งแปลง นี่นะครับ หลับ แบบ ไม่โงหัวขึ้นมาเลยนะ วันนี้วันบรรยากาศเป็นใจนะฮะ อาจจะมีฝนไกลๆ แต่ก็ต้องชิงเกี่ยวก่อน ทีนี้ฝนตกมีน้ำมานี่ยุ่งเลย วันนี้เรามาลง2คันนะครับ2คัน เนื้อที่ประมาณ10ไร่นะฮะ โอ้โห ไปได้ช้าๆนะครับ ค่อยๆเกี่ยวตวัดขึ้นมาเข้าป่านะครับใช้หนวดนะฮะ โอ้ไม่งั้น มันสะกิดไม่ขึ้นนะ มาดูนะฮะ ถ้าเอามาคันเดียวแล้วผมให้เวลาคูณ2เข้าไปนะจากปกติเขาตั้งนะ พอเราต้องไปช้าๆเนิบๆนะ ปกติก็จะไม่ไปไม่ไหวอยู่แล้วนะกข41ต้นมันจะอ่อนกว่านะ ลำต้นมันจะ อ่อน กว่าพวกข้าว MG นะ มีทั้งข้าว MG นะทั้งทุ่งนะทุ่งไซโซส่วนมากจะทำ MG นะฮะ ก็จะไม่ค่อยล้มนะแต่นี่ครับกข41นะครับ ง่วงไปหน่อย ครับนี่ไทยเส็งยนต์นะครับการเกษตร หน้ากว้าง3 เมตร 20นะฮะ หน้าใหญ่ได้เปรียบนะฮะไปทีเดียวนะฮะ เก็บได้เยอะ เหมือนจะมีแมลงลงนะครับเพราะว่ามีนกนางแอ่นมากินนะเห็นไหมสังเกตได้นะครับศัตรูของแมลงนะครับก็คือนกนั่นเองนะฮะ โอ้โหล้มดีจริงๆ ไม่รู้ไปง่วงมาจากไหนนะ ดูนะครับหนวดมันก็จะค่อยๆสางเข้ามาสางเข้ามา เข้าปากนะฮะเอาไม้ขาไก่ตัดเข้านะฮะ ระวังดิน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  เสียวเลย ชายคันนาก็ยังตั้งอยู่นะครับเพราะว่ามีแรงพิงชายคันนาอยู่ เห็นไหม นกเต็มเลยนะ แรงลงแน่นอน ถางมับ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 เข้าไป นี่แค่น้ำมีนะฮะโอ้โหท่วมรวงแล้วก็จะยากกว่านี้นะฮะทำให้รวงเปียกราคาก็จะตกต่ำเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ แสงก็จะไม่ค่อยดีนะครับ เสียของงาน ฟางปูสวยนะ ฟางปูเท่าๆกับข้าวเลยนะดูสิ ดูสิ นี่นะครับ ไทยเส็งยนต์การเกษตรรุ่นเดียวทรนงเจ้าพายุแดง อุ้ม 2.5 ตันนะครับ ถ้าปาดนะครับ 2.5 ตันได้แน่ น้ำหนักข้าวดีนะครับหรือข้าวแกร่งไม่แกร่ง เราก็จะมาดูอีกทีนึง ปูดแล้วนะครับ นี่ลงกัน แค่ไม่กี่รอบเองนะ2 คันนะ ประมาณเฉลี่ยได้ประมาณ คนละ2คันละ2 รอบ ปูดแล้วนะขนาดเข้ารวมเข้าตั้งจะขนาดไหนเนี่ยลองดูสิคิดดู มาดูนางข้าวนะเปรียบเทียบได้เลยนะข้าวรวงข้าวตั้งนะ โบราณว่าไว้นะครับข้าวล้มนะครับส่วนใหญ่หนักรวง หนักรวง ไม่หนักไม่ล้มนะ ใช่ไหมพูดถูกไหม ฝนก็มาแล้วด้วยเห็นไหมข้างหลังนะฝนมานะฮะฝนทั้งนั้นเลย ผลุกใหญ่ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะเอาไปลงตามเพจนะครับ Dream Team Official แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ Dream Team เหมือนกัน Official นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะ Follow ด้วยนะฮะ กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับเราพร้อมตอบโต้ท่านได้ตลอดนะครับ ข้าวทุกสถานการณ์เราก็เกี่ยวนะครับ โอ้ลองคิดดูครับถ้ามันไม่ล้มนะครับ ผลิตผลนะครับ มันจะได้เยอะกว่านี้ อันนี้ล้มนะครับมันก็จะละอองลีบนะครับ ข้าวแกงไม่แกงมันก็จะโดนพัดลมเป่าออกไปนะครับ ราคาก็จะโดนตัดนะครับข้าวล้มมันก็จะไปบนน้ำบนดินบนโคลนจะทำให้ดำนะครับ พ่อค้าคนกลางเขาก็จะตัดราคานะครับ โอ้ย ทำนาใจต้องสู้นะครับ อันนี้ดูไม่มีตรงไหนที่ตั้งเลยนะ ดูดิ กดไลค์กดแชร์นะครับ Dreamteam Official นะครับ ได้ไหมครับ เพิ่มความสักหน่อย หนวดนะครับมันก็จะทำหน้าที่สางขึ้นมานะครับเข้าปากไปให้กรรไกรตัดเข้าไปเข้าไปในข้อคอนะครับแล้วก็เข้าตู้ปั่นเพื่อเป็นข้าวสารข้าวเปลือกออกมานี่เองนะ ไปแล้วหนึ่งคันณที่นี้นะครับทุ่งสะใหญ่โสมนะครับ ปูดแล้วนะครับ ปูดแล้วหนึ่ง ขอฝากด้วยนะครับ ทีมงาน Dream Team นะครับขอฝากด้วยนะครับ หัวอุ้มทั้งคู่นะครับ อุ้มสองคันนี้นะครับเท่ากันนะครับ2 เกียน ครึ่งนั่นเองนะครับ เท่ากันทั้งคู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทีมงานดรีมทีมนะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ปูนปูน